ผมเคยคิดนะว่าวันหนึ่งผมจะปั่นจักรยานจากขอนแก่นไปจังหวัดลำพูนบ้านเกิดของผม แล้ววันนี้ผมก็จะทำมัน นี่คือของใช้ที่ผมจะนำติดตัวไปด้วย และนี่ก็คือเพื่อนร่วมทริปของผมในทริปนี้ นั่นคือรถถีบคู่ใจของผม แต่ก่อนอื่นผมขอแปลงโฉมให้มันบรรทุกสัมภาระให้ได้ทั้งหมดก่อน ผมใช้เวลาเตรียมการเตรียมของใช้ต่างๆ ร่วม 3-4 เดือนได้ แล้วก็เลื่อนการเดินทางมา 1 เดือน จากที่จะเดินทางเดือนธันวาคม ช่วงหน้าหนาว ต้องมาเดินทางช่วงมกราคม ซึ่งบ้านเราก็น่าจะเป็นหน้าร้อนแล้วล่ะ ผมออกเดินทางจากบ้านตอน 10 โมง ใช้ถนนทางหลวงชนบท มุ่งหน้าไปถนนเส้นหลักหมายเลข 12 ขอนแก่นหล่มสัก ความเร็วที่ใช้ประมาณ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ๊ะ ไม่ใช่ วันนี้เป็นวันศุกร์ ถนนโล่งรถน้อย แต่พอเข้าถนนหลัก
จอด ศาลา กินขนมปังไปก่อนหิว โอ้ร้านปิด หิวข้าว จะบ่าย 2แล้ว เอามาม่าก็ได้ครับ
มาม่า
เอาเป็นไก่ตุ๋นแต่เป็นเส้นมาม่า
เอาเป็นไก่มันไม่ใช่ไก่ตุ๋นเป็นไก่ฉีก
ไก่ฉีกก็ได้
อ่า
ใช่ครับ
อ่า
ตอนนี้มาถึงอำเภอชุมแพแล้วครับ ชุมแพเป็นเมืองที่ไฟแดงเยอะมาก
เห็นไหมน้ำไหม เห็นน้ำไหม
สะพานแคบแบบนี้อันตรายถ้ารถตามหลังมาเยอะนะ ผมจะยังไม่ไปนะ ผมจะจอดรอก่อน แต่ถ้าข้ามสะพานมาแล้วก็ต้องรีบออกให้ไว ดูทางซ้ายหินกรวดเยอะมาก นี่น่าจะเป็นเนินรับน้องก่อนเข้าด่าน ตรงนี้จะเป็นทางแยกไปอำเภอน้ำหนาวนะครับ เดี๋ยวแวะตลาด มีตลาดนัดด้วย หาข้าวกินแล้วก็ซื้อของกินไป
ข้าวผัดหมู ใส่กล่องครับ ใส่กล่องหนึ่งแล้วก็กินนี่หนึ่ง จากแยกน้ำหนาวจะไปตรงด่านก็แค่กิโลเดียวนะครับ มันก็จะ มีร้านอาหารมี ตลาดนัดด้วยเมื่อกี้
ด่านห้วยสนามทราย
เนื่องจากวิดีโอขัดข้องนะครับ ผมเลยใส่รูปภาพมาให้ดู เผื่อใครจะนึกไม่ออกว่าหน้าตาเป็นยังไง
อันนี้ห้องน้ำห้องอาบน้ำ ไม่มีไฟนะครับต้อง พกไฟมา มันก็ล็อกไม่ได้ ฝักบัว ไปไหน ตอนนี้ผมก็จะนอนแล้ว ลืมถ่ายเต็นท์ให้ดูเลย ตอนนี้กางเต็นท์หลบมุมอยู่ หน้าป้อมเพราะว่า พี่ตำรวจเขาบอกว่าเขาจะ ตั้งด่าน โอเค นอนก่อน
รวมระยะทางของวันแรกได้ 130 กิโลเมตร ตอนแรกผมคิดว่าร่างกายของผมจะไม่ไหว อาจจะได้แค่ 80-90 กิโลเมตร แต่พอ เอาเข้าจริงได้พักได้กิน มันก็ช่วยเพิ่มระยะทางขึ้นมาได้นะครับ
สบายสบายหรือเปล่า
จุดพักแรกของเขาน้ำหนาว ข้างหน้าเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวผมแวะกินข้าว
ตรงนี้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ ตกนะครับ ก็เดี๋ยวผมแวะกินข้าวตรงนี้แหละ เพราะว่า ค่อนข้างเหนื่อย มันจะเลยเวลา เลยมาเยอะแล้วแหละ ดีนะยังไม่บูด จัดเลย
ปั่นไปจังหวัดไหนคะเนี่ย
จะไปลำพูนครับ
แล้วมาจากจังหวัดไหนคะ
ขอนแก่นครับ
โอ้ มาคนเดียว
ใช่ครับ
เก่งจังเลยกี่วันจะถึงนู่นนะคะ
4 วันครับ
โอ้เราก็พักไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
คืนนี้ไปพักเขาค้อเหรอคะหรือว่าไง
คิดว่าจะเขาค้อครับ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
โอ้จ้า
และนี่เป็นวิวของสะพานห้วยตองที่ผมถ่ายเอาไว้ได้ พื้นถนนเต็มๆ บ๊ายบายน้ำหนาว ตอนนี้พักรถก่อน ว่าอากาศร้อนมาก เดี๋ยวงีบสัก5 นาที แวะกินข้าวเที่ยงมื้อนี้2เมนูอีกแล้ว ข้างหน้าเป็นเขาค้อ โอ้ยปวดก้นมากเลย เข้าห้องน้ำก่อนครับ ปวดฉี่ ตรงนั้นจะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ตอนนี้ผมแวะกินข้าวที่เขาค้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองเซิร์ชหาจุดกางเต็นท์แถวนี้ดูก่อน ในซอยนี้ก็น่าจะมีหลายที่เหมือนกัน เดี๋ยว ลองเข้าไปดู คืนนี้ผมได้ที่พักที่เขาค้อแคมปิ้งฮิล ครับ ตรงนี้บรรยากาศก็โอเคเลยนะ พื้นที่กางเต็นท์ก็เขาคิด 150 บาท บรรยากาศดีใช้ได้เลย เย็นๆ เขาบอกว่าปลั๊กตรงนี้สามารถเสียบใช้ไฟได้เลย สำหรับวันที่ 2 การเดินทาง ผมปั่นได้ระยะทั้งหมด 93 กิโลเมตร ใช้เวลาไป 6 ชั่วโมง 58 นาที วันนี้จะเห็นว่าระยะการไต่เขาสูงถึง 1,755 เมตร ถ้าเราดูจากตัวเลขช่วง 9 กิโลเมตรแรกจะจัดอยู่ในความยากระดับ Category 1 เพราะด้วยความชันเฉลี่ยที่ 5.3% นะครับ บวกกับระยะทาง 9 กิโลเมตรเนี่ย ถือว่าหนักสุดๆเลย พอลงจากน้ำหนาวแล้วมีเวลาพักนิดนึง แล้วก็ไปขึ้นเขาค้อต่อที่ความชันเฉลี่ย 5.4% เกือบ 7 กิโล ก็ถือว่าไม่ต่างจากน้ำหนาวเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ 6:30 ลมแรงมาก คือมันหนาว แล้วมัน หนาวแล้วอยากนอนต่อ เช้านี้บรรยากาศดีนะครับ ลมเย็น เย็นถึงขั้นหนาว วิวดีเลยนะ เมื่อคืนมาไม่ได้สังเกต แต่ว่าก็ถ้าสังเกตก็คงไม่เห็นอะไรหรอก มามืดแล้ว แต่ตอนเช้าลุกขึ้นมานี่บรรยากาศดีมากเลย ดวงอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ ไปครับ ออกเดินทาง ตะกี้ปั่นขึ้นเนินมา 2-3 ลูกครับ ตอนนี้เป็นขาลงละ ลงแบบลงยาวๆเลย สบาย ลมเย็นด้วย
ตอนลงเนินนี่เหมือน สิงโตเลย แต่พอขึ้นเนินนี่เป็นแมวเหมียว ชีวิตช่างยากลำบาก กินขนมปังก่อน
ต่อจากทริปนี้ก็คงอีกนานกว่าจะ ได้ออกมาปั่น เพราะว่า อาจจะไม่มี passion เหนื่อย
น้ำตกแก่งโสภา ตรงนี้ก็น่าจะกางเต็นท์ได้นะ ตรงอย่างสิงโตอีกแล้วครับ น่าจะลงยาว
แวะกินข้าวครับ สามแยกบ้านแยง มื้อนี้2เมนูอยู่นะ